เหมือนกับเซียนสุราที่ตกลงมาอย่างโลกมนุษย์ เฟิ่งจิ่วเกอร์เห็นหลี่เสวียนแบบนี้เป็นครั้งแรก อดไม่ได้ที่จะใจเต้น ศิษย์พี่แม้แต่ตอนเมาก็ยังหล่อ เฟิ่งจิ่วเกอร์ แล้วก็ช่วยหลี่เสวียนเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะเสื้อผ้าของอีกฝ่ายเปื้อนเหล้า เหนียวเหนอะเหนอะ และหลี่เสวียนก็เห็นเฟิ่งจิ่วเกอร์ ยิ้มแล้วพูดว่า ทันใดนั้นก็กอดเขา ลูบหัวอีกฝ่ายศิษย์น้องเจ้าดีจริงๆศิษย์น้องเจ้าดีจริงๆเฟิ่งจิ่วเกอร์ที่ถูกหลี่เสวียนกอดกระทันหัน ก็สับสน หน้าแดงทันที และหลี่เสวียนก็ไม่มีความรู้สึกตัวเลย มองเฟิ่งจิ่วเกอร์ที่หน้าแดงแล้วหัวเราะศิษย์น้อง เจ้าก็ดื่มเหล้าเหรอ พูดไปพลางก็ลูบหน้าเฟิ่งจิ่วเกอร์ไปพลาง และยิ่งลูบยิ่งติดใจ ยังพูดว่าสัมผัสดีจริงๆเฟิ่งจิ่วเกอร์รีบจับมืออีกฝ่าย กดหลี่เสวียนลงบนเตียง ถอดเสื้อคลุมของอีกฝ่ายออกอย่างรวดเร็ว เขามองหลี่เสวียนที่ยังคงพึมพำว่า มีศิษย์น้องดีจริงๆปิดหน้าแล้ววิ่งหนีไป ศิษย์พี่ตอนโมนี่รับมือไม่ไหวจริงๆรุ่งเช้า หลี่เสวียนตื่นขึ้นมาลูบหัวที่ปวดเล็กน้อย ให้ตายสิเมื่อวานดื่มเยอะเกินไปหลี่เสวียนดื่มเหล้า ไม่เคยชอบใช้พลังปราณเพื่อสลายฤทธิ์เหล้า นั่นจะต่างอะไรกับการไม่ดื่ม การดื่มเหล้าที่สำคัญที่สุด คือความรู้สึกเมาเล็กน้อยใช่ไหม เขาขับเคลื่อนพลังปราณ ขับไล่ฤทธิ์เหล้าที่เหลืออยู่ หัวก็โล่งขึ้น กลับมาดูตัวเองที่เหลือแค่เสื้อชั้นใน ลูบหัว เมื่อวานใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ข้า ร่างเงาของเฟิ่งจิ่วเกอร์ปรากฏขึ้นในสมอง มีศิษย์น้องดีจริงๆเมาแล้วก็ยังช่วยดูแล ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เมาแล้วก็นอนอยู่บนพื้น ตื่นมาอีกวันก็ตัวเหม็น หลี่เสวียนกล่าว เขาล้างหน้าล้างตา สดชื่นแจ่มใสไปหาฮ่องเต้ลั่วเพื่อลา และก่อนที่จะจากไป ฮ่องเต้ลั่วยื่นแหวนเก็บของให้หลี่เสวียน นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยของข้า ขอให้คุณชายหลี่รับไว้ หลี่เสวียนตั้งใจจะปฏิเสธ แต่เมื่อหยิบแหวนเก็บของมาดู ให้ตายสิ ไหเหล้าทีละใบเต็มไปด้วยเหล้าชั้นเลิศ เขาตาเป็นประกาย เก็บแหวนเก็บของไว้ กอดคอฮ่องเต้ลั่วแล้วหัวเราะ ฮ่องเต้ลั่ว ในอนาคตถ้ามีเรื่องอะไรก็มาหาข้าที่สำนักตู้เซียนได้ตลอดเวลา ฮ่าฮ่าสัญญาแล้วนะ ฮ่องเต้ลั่วรู้สึกว่าเหล้าเหล่านี้ที่ให้ไปคุ้มค่ามาก แต่จากนั้น เขามองหลี่เสวียนด้วยสายตาเศร้าๆคุณชายหลี่ หวังว่าตอนที่ข้าไปสำนักตู้เซียน จะยังได้เจอท่านอีกนะ ลองแล้ว ความโกรธของสำนักต่างๆไม่ได้สงบลงง่ายๆหลี่เสวียน ครั้งนี้กลับไปหวังว่าจะปลอดภัยจริงๆหลี่เสวียนหัวเราะฮ่าฮ่ามีวาสนาเราจะได้เจอกันอีก พูดจบ เขาก็หันหลังพาเฟิงจิ่วเกอร์จวินหานและคนอื่นๆจากไป กลับไปที่สำนักตู้เซียน และในตอนที่พวกเขากลับไป ทั้งแคว้นตงโจวก็ระเบิด สำนักต่างๆศิษย์ที่ส่งไปราชวงศ์ลั่วเพื่อกำจัดมาร ตายหมดแล้วข่าวนี้เหมือนกับฟ้าร้องกลางวันแสกๆทำให้ทั้งแคว้นตงโจวสั่นสะเทือน บนยอดเขาที่สูงตระหง่านเหมือนกับดาบวิเศษ พลังดาบที่แข็งแกร่งก็ระเบิด ชายหนุ่มชุดขาว กำลังถือจดหมายด้วยความโกรธ ดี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 ข้าศิษย์ของสำนักดาบเหล็กของข้า คิดว่าตัวเองเป็นกยาเทวะ จะทำอะไรก็ได้เหรอ สำนักตู้เซียน หลี่เสวียน เจ้ารอเถอะชายหนุ่มหน้าเปลี่ยนสี แล้วร่างก็กลายเป็นแสงดาบหายไป ไม่เพียงแต่สำนักดาบเหล็ก ยังมีสำนักมังกรเทพ ศิษย์คนหนึ่งร้องให้วิ่งเข้ามาในท้องพระโรง คุกเข่าต่อหน้าชายสวมชุดคลุมมังกร เจ้าสำนักศิษย์พี่รองเขาตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น เป็นหลี่เสวียนจากสำนักตู้เซียนทำ ศิษย์คนนั้นเล่าเรื่องราว ชายสวมชุดคลุมมังกรก็โกรธมากดีจริงๆหลี่เสวียน นั่งถลกหนังเจ้า เจ้าคิดว่าสำนักมังกรเทพของข้ารังแกง่ายเหรอ เขาก้าวย่างร่างกายเหมือนกับมังกรทยานก้าวสวรรค์ พุ่งไปที่สำนักตู้เซียนอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ผู้ใหญ่จากสำนักต่างๆในแคว้นตงโจวก็มุ่งหน้าไปที่สำนักตู้เซียน ตั้งใจจะไปเอาเรื่องหลี่เสวียน และหลี่เสวียนและคนอื่นๆที่เพิ่งกลับมาถึงสำนักตู้เซียน ก็ถูกเจ้าสำนักตู้เซียนเรียกไปที่ท้องพระโรงประตูวัง เมื่อเข้าไปหลี่เสวียนก็เห็นเจ้าสำนักตู้เซียน และยังมีเจ้าสำนักยอดเขาเทียนห้วยยอดเขาเวินเจียน ยอดเขาจีนอหวินและเจ้าสำนักอีกห้าคน พวกเขามีสีหน้าเคร่งขรึมมองหลี่เสวียน หลี่เสวียน ได้ยินว่าเจ้าฆ่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ของแดนศักดิ์สิทธิ์เพียวเหมียวหลินอ้าว และศิษย์ของสำนักใหญ่อื่นๆมีเรื่องแบบนี้จริงไหม เจ้าสำนักตู้เซียนพูดเบาๆหลี่เสวียนพยักหน้าเล็กน้อย ใช่เมื่อพูดจบ ทุกคนก็ฮือฮา พลังที่แข็งแกร่งก็ระเบิด ล็อกเป้าหมายไปที่หลี่เสวียน พวกเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะลงเขาครั้งแรก ก็สร้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้หลี่เสวียนเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไป เจ้ากำลังทำให้สำนักตู้เซียนของเราตกอยู่ในอันตราย ทุกคนด่า และหลี่เสวียนก็ยอมรับคำด่าของทุกคนอย่างสงบนิ่ง เจ้าสำนักตู้เซียนมองหลี่เสวียนอย่างลึกซึ้ง ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผล บอกมาสิเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลี่เสวียนเล่าเรื่องราว ทุกคนได้ยิน มองหน้ากัน เจ้าสำนักยอดเขาเทียนหัวทุบโต๊ะ ข้าได้ดีคนไม่กี่คนมองเขา เจ้าสำนักยอดเขาเทียนหัวขมวดคิ้ว ไม่สนใจชาวบ้านในราชวงศ์ลั่ว และยังทรยศ คนเลวเหล่านี้ไม่สมควรถูกฆ่าเหรอ สมควรฆ่า แต่การฆ่าครั้งนี้ก็ทำให้สำนักตู้เซียนของเราเดือดร้อน เจ้าสำนักยอดเขาเว่นเจี้ยนส่ายหัวถอนหายใจ เจ้ากลัวเหรอเจ้าสำนักยอดเขาเทียนหัวหึ่มเบาๆเจ้าสำนักยอดเขาเว่นเจี้ยนขมวดคิ้ว กลัวอะไรแต่ถ้าสำนักต่างๆร่วมมือกันมา สำนักตู้เซียนของเราเกรงว่าจะบาดเจ็บล้มตายมากมาย สำนักตู้เซียนไม่มีคนขี้ขลาด ไม่กลัวตายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตายเปล่า ข้าว่า ตอนนี้ควรจะหาวิธีระงับความโกรธของสำนักต่างๆตอนนี้ควรจะหาวิธีระงับความโกรธของสำนักต่างๆจะระงับอะไรกัน ก็ไม่ได้ฆ่าผิดคน กลับเป็นพวกเขาที่ส่งศิษย์แบบนี้มา พวกเขาสมควรตายเพื่อขอขมา เจ้าสำนักหลายคนโต้เถียงกันไม่หยุด หลี่เสวียนลุกขึ้นแล้วพูดว่าท่านเจ้าสำนัก ท่านเจ้าสำนักทุกท่านเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าหลี่เสวียนจะไม่หนีปัญหาเด็ดขาด อย่างมากก็ให้ทุกท่านส่งข้าออกไป ฮึม เจ้าสำนักตู้เซียนทุบโต๊ะ โต๊ะทั้งตัวก็ระเบิดพูดอะไรไร้สาระ สำนักตู้เซียนของเรา จะไม่ปล่อยศิษย์ที่ทำชั่วไปแม้แต่คนเดียว แต่ก็จะไม่ทอดทิ้งศิษย์ที่กำจัดความชั่ว รักษาความยุติธรรม เจ้าไม่ได้ทำผิด สำนักตู้เซียนก็จะไม่ทอดทิ้งเจ้า เรื่องนี้สำนักตู้เซียนจะร่วมหัวจมท้ายกับเจ้า คนของสำนักต่างๆอยากจะมาเอาเรื่อง ก็ให้พวกเขามาเถอะ เจ้าสำนักตู้เซียนยืนกอดอก องอาจ เจ้าสำนักหลายคนมองเขาอย่างประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็น เจ้าสำนักตู้เซียนแข็งกร้าวขนาดนี้ หลี่เสวียนก็ไม่คิดว่า สำนักตู้เซียนจะยอมเสี่ยงเพื่อปกป้องตัวเอง ในใจเขารู้สึกประทับใจเล็กน้อย จริงสิอาจารย์ของเจ้ารู้เรื่องนี้ไหม เจ้าสำนักตู้เซียนถาม หลี่เสวียนพยักหน้าเล็กน้อย อืม อาจารย์รู้ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เจ้ากลับไปก่อนเถอะ ครั้งนี้กำจัดเพลิงมาร เจ้ามีผลงานไม่น้อย แต่เรื่องนี้จบแล้วจะไม่มีการให้รางวัลอีก เจ้าสำนักตู้เซียนยิ้มเบาๆ สร้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่เพียงแต่ไม่มีการลงโทษ กลับยังมีรางวัล แม้แต่เจ้าสำนักยอดเขาเทียนหัวที่เห็นด้วยกับหลี่เสวียน เจ้าสำนักตู้เซียนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆรอให้หลี่เสวียนและคนอื่นๆจากไป เขาถามว่าท่านเจ้าสำนัก ท่านได้เป็นอะไรใช่ไหม ข้าจะเป็นอะไรไปได้ เจ้าสำนักตู้เซียนยิ้มเบาๆทุกท่านอย่าลืม สำนักตู้เซียนแม้จะไม่ใช่แดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ประวัติศาสตร์ยาวนาน เมื่อเทียบกับแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้กว่า และปรมาจารย์ของสำนักตู้เซียนในอดีต ก็ไม่ใช่คนขี้ขลาด ถ้าวันนี้พวกเราไม่ปกป้องหลี่เสวียนวันหน้าเมื่อตายไป เกรงว่าจะถูกปรมาจารย์ดูถูก คำพูดของเจ้าสำนักตู้เซียน ทำให้คนในที่นั้นรู้สึกว่ามีเหตุผล สำนักตู้เซียนสามารถยืนหยัดในแคว้นตงโจวมานานขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะความขี้ขลาด กลัวนั่นกลัวนี่ ย้อนกลับไปในอดีตบรรพบุรุษของสำนักตู้เซียนมาถึงแคว้นตงโจว ด้วยความกล้าหาญท้าทายสำนักต่างๆในแคว้นตงโจว แล้วก่อตั้งสำนักตู้เซียน ตอนนี้คู่แข่งในอดีตต่างก็ล้มหายตาย จากไปในประวัติศาสตร์ มีเพียงสำนักตู้เซียนที่ยังคงอยู่ นี่หมายความว่าอะไร สำนักตู้เซียนคือสวรรค์ลิขิต และหลี่เสวียน เฟิ่งจิ่วเกอร์ทั้งสองคนเป็นกยาเทวะ ในอนาคตจะต้องกลายเป็นเซียนแน่นอน หรือแม้กระทั่งท้าทายจักรพรรดิก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่พวกเขาช่วยเหลือกัน อนาคตของสำนักตู้เซียนจะก้าวหน้าไปอีกระดับ เมื่อคิดดังนั้น ในสายตาของทุกคนก็มีความแน่วแน่ใช่แล้ว ไม่สามารถส่งหลี่เสวียนออกไปได้ สำนักต่างๆอยากจะได้หลี่เสวียนต้องถามหมัดข้าก่อน เจ้าสำนักยอดเขาเทียนห้วยยกมือขึ้น บนหมัดมีเปลวเพลิงลุกโชน อากาศเหมือนกับถูกจุดไฟ เจ้าสำนักยอดเขาเวินเจียนข้างๆเม้มปาก อย่าเผาสิร้อนจะตาย ยอดเขาเทียนเสวียน หลี่เสวียนกลับมาที่นี่ก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆอาอากาศที่นี่สดชื่นกว่า เขายกไหเหล้าขึ้นมาดื่ม เมื่อนึกถึงคำพูดของเจ้าสำนักตู้เซียน เขาก็ครุ่นคิด ไม่คิดว่าเจ้าสำนักจะแข็งกร้าวขนาดนี้ หรือว่าเป็นเพราะอาจารย์ เขานึกถึงตอนที่เจ้าสำนักตู้เซียนถามเขาว่า หลิวเทียนเสวียนรู้เรื่องนี้ไหม ดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักหลิวเทียนเสวียนดีกว่าคนอื่น บางทีเขาอาจจะรู้ระดับพลังของหลิวเทียนเสวียน อาจารย์บอกว่าท่านไร้เทียมทาน ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หลี่เสวียนพึมพำ หวังว่าจะเป็นเรื่องจริง งั้นเขาก็สามารถพึ่งพาได้อย่างสบายใจ แน่นอนว่านอกจากการพึ่งพาอาจารย์ ที่สำคัญที่สุดคือตัวเองต้องแข็งแกร่งพอ เมื่อคิดดังนั้น เขามองไปที่เฟิงจิ่วเกอร์ศิษย์น้องกลับมายอดเขาเทียนเสวียนแล้ว เจ้ายังไม่รีบไปฝึกฝนขยันขันแข็งอีกล่ะ ศิษย์พี่ครั้งนี้ข้าได้ประสบการณ์ แน่นอนนอกจากขาใหญ่ของอาจารย์เป่า ขออภัยที่สองวันนี้ไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนศิษย์พี่ได้ เฟิงจิ่วเกอร์กล่าว หลี่เสวียนนอดไม่ได้ที่จะอึ้งไป ใจตรงกันขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งคิดจะให้เจ้าไปขยัน ต้องปิดตัวเองสองวัน ดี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 ไม่แปลกใจเลยที่เป็นศิษย์น้องที่ดีของข้า ศิษย์น้องไม่ต้องใส่ใจ การฝึกฝนสำคัญที่สุด ศิษย์พี่จะคอยดูแลเจ้าบนยอดเขาเทียนเสวียน หลี่เสวียนยิ้มเบาๆ ขอบคุณศิษย์พี่ เฟิ่งจิ่วเกอร์พยักหน้าเล็กน้อย กลับไปที่ห้องของตัวเอง เฟิ่งจิ่วเกอหยิบออกมาหนึ่งกลีบ กลีบดอกไม้ที่เปล่งแสงอ่อนๆ สิ่งนี้คือดอกไม้หยวนเสินที่เขาได้รับหลังจากเปรียบเทียบแพ้ครั้งที่สอง และทำภารกิจลงโทษสำเร็จ กลีบดอกไม้สามารถเพิ่มพลังจิตของเขาได้ ในขณะเดียวกันก็มีผลในการเพิ่มระดับพลัง ใช้สิ่งนี้ เขาสามารถทะลุระดับแก่นทองคำได้อย่างน้อย ไม่คิดว่า ระดับพลังของศิษย์พี่จะถึงระดับจ้านหวังแล้ว ต่อให้ข้าฝึกฝนตามลำดับขั้น ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปีถึงจะตามทัน ข้าต้องพยายามให้มากขึ้น เฟิ่งจิ่วเกอร์พึมพำแล้วอมกลีบดอกไม้ไว้ในปาก แล้วเริ่มหลอมรวม และหลี่เสวียน หลังจากกลับมาที่ยอดเขาเทียนเสวียน ก็ไปที่ถ้ำของหลิวเทียนเสวียน อีกฝ่ายไม่อยู่จริงๆ น่าจะกำลังไปหารับศิษย์ใหม่ ส่วนจะกลับมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้ หลี่เสวียนก็ไม่ใส่ใจ เพราะหลิวเทียนเสวียนมีความสามารถสูง ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของอีกฝ่าย เขาหาว กลับไปที่บ้านแล้วมองไปที่ครัว ให้ตายสิข้าวหมดผักหมดแล้ว เขาลงเขาไปซื้อของอีกครั้ง ตอนนี้เขามีแหวนเก็บของแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าของจะเยอะเกินไป ดังนั้นจึงซื้อมาเยอะมาก เก็บไว้ในแหวนเก็บของก็ไม่เสีย ตอนกลางคืน เขาทำกับแกล้มากมายคนเดียว อยู่บนยอดเขาเทียนเสวียนคนเดียวพลางชมจันทร์ ดื่มเหล้าคนเดียว บรรยากาศแบบนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาว่า ยกจอกเชิญจันทร์กระจ่าง เผชิญเงากลายเป็นสามคน เฮ้อ ไม่ได้เหงาแบบนี้มานานแล้ว หลี่เสวียนถอนหายใจ ตั้งแต่เฟิ่งจิ่วเกอร์มา เขาไม่ได้ลิ้มรสความเหงานานแล้ว ยกแก้วเชิญดวงจันทร์ หลิวเทียนเสวียนไปหารับศิษย์ใหม่ ยอดเขาเทียนเสวียนในตอนนี้ก็เหลือเพียงเขาคนเดียวอีกครั้ง